สวยสวยแล้ว
เนี่ยครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการอาหารการกินของอ่าโรงพยาบาลอนันต์กันนะครับ
ต้องครับ
นี่ครับ
กินนะครับ
อ่านำทีมโดยอ่า
กินนะครับโรมาเลย
นะครับ อ่า แต่ละคน
พากินข้าว
อร่อยอร่อยกันมาก
ไอหมอไม่กินกับเขาเหรอ
อืมนี่ครับ
โอ้ย
โอ้แต่ละคนนี่โอ้โห อิ่มเอิบกันนะครับอิ่มเอิบกัน
นั่ง
โอ้ไม่ต้องเรียกอันนั้นน่ะมันได้กินครับ
มากๆ อ่านำทีมโดยครูชาตรีครับ
หมอน
อ่าครูบอกว่าอร่อยมากเลยครับ
วันสุดท้าย
เพราะว่าครูหิวครับ
ปิดจบด้วยดีครับโรงพยาบาลอนันต์
ครับ
ได้รับคำชมมาเยอะแยะ
อ่า
เฮ้ยเจ็บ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 แบบนี้ไว้
เฮ้ยเขาบอกว่ารุ่นนี้ทุกคนตั้งใจ
ให้ผมก็กินมา
สามเดือนหลังเราก็ต้องทำให้
เฮ้ยคนละอันนะแบ่ง
โอ้
ได้แบบ
กันให้กินทุก
เยี่ยมเยี่ยม
นี้นะ
คนนะ
เยี่ยมฮะเยี่ยม
สามเดือนหลังเจอกันใหม่
โอ้โหขนมมาให้กินทุกคนนะ
ไม่มีอีกแล้วครับอย่างนี้กินกัน
นี่อยู่มากขนมอะไร
ได้กินทุกคน
แล้ว
อร่อยมากเลยอร่อยเยี่ยม
จะบอกว่าใครไม่ได้กินนะเว้ย
ไม่เป็นไร
ยอด
ดีกว่ารุ่นดีกว่ารุ่นที่แล้วอีก
กินด้วยกันกินด้วยกัน
ครับบาง
สุดยอดมาก
พอรุ่นพอรุ่นที่แล้วเขาพูดอย่างนี้
อืม
พอรุ่นต่อไปเขาพูดอย่างนี้
รุ่นที่แล้วมันเกยเยอะ
แต่เขาบอกรุ่นที่แล้วเขาบอกเกย์นะ
แต่ว่าซื้อปีโป้ไปฝากพี่เขา
จริง
เราจบด้วยดีเราจบด้วยดีรอบแรก
เกย์เยอะ
สวยสวย
สามเดือนหลังเราต้องเอาแบบ
โอเคนะครับบ๊ายบาย
แล้วก็ ก็บอกว่า เอ๊ะน้องๆแม่งมีน้ำใจก็จริงแต่ซื้อไม่ไกลเลยซื้อแค่นี้ เดี๋ยวพอกลับ เดี๋ยวพอกลับกลับไปก็ซื้อเข้ามาดิแหมเขาเขาเรียก
โอ้แต่ละคนโอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยกันมาก
ครับ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยนะครับ อร่อย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมอร่อยเนาะ อร่อยไหมครับ อร่อยนะครับ อร่อย อร่อย โอ้โห แต่ละคน อร่อย อร่อย
ของผมอ่ะ
โอเค
ลืมนะ
ผมอ่ะ
โอเค อร่อย อร่อยนะครับ
ผมยังไม่ได้กินเลย
อย่าลืมหมวก
นะครับ เราจะไปกันแล้วครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายกล้องหน่อยครับ บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดี๋ยวเอาหมวกก่อน
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาจะพูดไม่เก็บไว้ให้แล้วก็จะขึ้นตึกไม่เหรอ
โอ้โห
บ๊ายบาย